สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพามาทำต้มจับฉ่ายนี่ค่ะ นี่คือผักนานาชนิดเรานะคะ มีคะน้า มีกวางตุ้ง ผักกะหล่ำ แล้วก็แครอท หัวไชเท้า แล้วก็จับตอกต้นจับฉ่ายค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้ น้ำซุปของเราจะทำด้วยไก่กับเท้าไก่นะคะ แล้วนี่ก็ค่ะ เดือดแล้วค่ะ เรามาต้มน้ำซุปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เรานะคะ โครงไก่เราค่ะ เราจะมาต้มจับฉ่ายกันเลยค่ะ เราจะใส่นี้ก่อนเลยนะคะ เติมด้วยเกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำซุปเปื่อยๆก่อน แล้วเราค่อยมาผัดผักลงนะคะ เพื่อนๆค่ะ รออีกสัก 20 นาทีนะคะ นี่ค่ะ หม้อเราก็จะเดือดแบบนี้นะคะ น้ำซุปเราค่ะ เราจะมากะช้อน เอาช้อนออกนะคะ ช้อนเอาไอ้นี่ค่ะ ฟองมันไม่ออกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผ่อนแก๊สนิดนึงนะคะ ผ่อนเป็นไฟเบาสุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผัดผักนะคะ ผัดผักนี่ค่ะ ทั้งหมดใส่ค่ะ เรามาดูผัดผักกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผัดผักเราจะไปผัดกระทะนี้นะคะ ผัดผักต้มจับฉ่ายเราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีน้ำมันติดกระทะอยู่นิดนึง เราจะใส่ผักแบบนี้เลยค่ะ ผักทุกชนิดเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะผัดลงไปค่ะ แล้วเราจะมาต้มใส่หม้อกันนะ